เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาอีกแล้วนะคะ วันนี้เลยนะคะ วันนี้ก็รีบมารีวิวให้ดูนะคะ สภาพเดิมๆเลย ยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้เก็บงานด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ ZP เกียร์ Auto ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า ซึ่งได้ตัวยกสูงนะคะ ได้แคลิบอยด้วยสำหรับพ่อค้าแม่ขายไว้ทำมาหากิน ไปต่อยอดธุรกิจคันนี้บอกเลยสวยๆเดิมๆนะคะ น่าค้นหามากนะคะ เป็นรถที่ราคายังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าราคาเพิ่งเข้านะคะ น้องจ๋ายังไม่ได้ราคาเลย รีบมารีวิวให้ชมความสวยความเดิมก่อนนะคะ แล้วก็ จะได้เห็นว่าจุดไหนบ้างที่ต้องได้แก้ไขนะคะสำหรับรถที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้ ความสวยความเดิมนะคะ เดิมแน่นอนนะคะ ไฟหน้าตาลูกแก้วไฟ Daytime Running แล้วก็ไฟตัดหมอก พร้อมกระจังหน้าโครเมียมหล่อเข้มๆนะคะ พร้อมเขี้ยวคมๆ ทะเบียนสองทะพุเท่าบอใบไม้ เจ็ดเก้าสี่หก ทะเบียนนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถ สีนี้สีเดิมๆนะคะ สีเดิมเลยนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่มีการเก็บงานรถคันนี้นะคะ เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่น้องจ๋าจะชี้ให้ดูว่าเก็บจุดไหนบ้างนะคะลืมบอกนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมด้วย ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมที่ต้องได้เก็บงาน นิดเดียวเองนะคะ จุดนี้นิดเดียวเองนะคะ ตรงนี้ขัดก็น่าจะออก แต่ที่จะได้เก็บก็คือจุดนี้ นิดเดียวจริงๆนะคะ นิดเดียวเลยนะคะ แค่ตำหนินิดเดียวแค่นั้นเองนะคะ เราจะมีการเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้านะคะ รอบคันนะคะ จุดไหนที่ต้องได้แก้ไข สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ พร้อมแล้วนะคะ รอที่จะให้เจ้าของคนต่อไปมา มารับไปดูแล นะคะ ใครจะเอานะคะ ยกมือขึ้นเลยนะคะ ได้ความสวยความเดิมจากรถกับน้องจ๊ะจ๋าแน่นอนนะคะ ให้ดูความเดิมก่อนเนาะ นี่คือสีเดิมบอลเงินทั้งคัน ได้แครี่บอยนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เป็นตัว ZP แล้วได้ปีใหม่นะคะ ใหม่น้อยกระจกสวยๆเดิมๆนะคะ ขนาดรถยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ล้างน้องจ๋าก็กล้ารีวิวให้ดู นะคะจ๊ะจ๋ากล้ารีวิวให้ดูเลยนะคะ เชื่อมั่นนะคะ ให้ลูกค้าเห็นความสวยความเดิมรถที่เข้ามาของบริษัทเพชรยนต์ คนไหนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่ทางบ้าน แล้วก็ติดตามอยู่แถวแถวกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีอยุธยาใกล้ๆแถวแถวนี้นะคะ แถวแถวฉะเชิงเทรานะคะ เข้ามาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ หรือท่านที่ดูอยู่แถวแถวภาคใต้นะคะ ภาคเหนือนะคะ อยากได้รถเกรด เอ ไว้ใช้งานยาวๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อม นะคะ แล้วที่สำคัญได้รถราคาถูกนะคะ สภาพดีเกรด A นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้สามารถออกฟรีดาวน์ได้ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ไปผ่อนต่อได้เลย คันนี้แครี่บอยถ้าลูกค้าคนไหนไม่ต้องการนะคะ ให้เอาออกเราเอาออกให้ได้ แต่ว่าคันนี้นะคะยังไม่ได้ใส่ liner นะคะมาให้ แต่ว่าเหมาะกับการเป็น อ่าเป็นรถที่ใช้ในธุรกิจนะคะ กิจการส่วนตัวไม่มี liner ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปบรรทุกของเนาะ น็อตไม่มีขยับนะคะ ฝาท้ายเดิมๆ เห็นเลยนะคะ สภาพเปลือยๆนะคะ เดิมๆแน่นอน รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ นะคะ คันนี้รอราคามาน้องจ๊ะจ๋าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลย รายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะ ถ้าคันนี้ถ้าราคามาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใต้ซุ้มล้อนะคะ หรือช่วงล่าง นี่เลย ล้ออะไรยังไม่โดนถนนเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะแหนบต่างๆ ตัวเพลากลาง เดิมทั้งหมด นะคะอ่ะ เอฟ ซี น้อยจ๋าต้องรีบเข้ามาดูเลยนะคะ รถของเราสวยทุกคันแน่นอนเนี่ยค่ะอ่ะมาดูในส่วนของใต้แคสซีฝั่งขวากันบ้างนะคะ ใต้แคสซีฝั่งขวานะคะ ขนาดสภาพยังไม่ได้สปานะคะ ยังสวยขนาดนี้เลย นะคะแม็กก็ได้แม็กเดิมๆนะคะ ได้เห็นรถสภาพเข้าใหม่นะคะ ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่า ตรงไหน ที่ได้เก็บงานมาบ้างนะคะ ขอ ลูกค้าก็คงจะทราบดีว่าซื้อรถมือสองนะคะ จะให้แบบเนี้ยบเลยนะคะ ที่แบบว่าจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะ ว่าเราเป็นรถมือสอง แต่รับประกันโครงสร้างเรื่องเดิมๆนะคะ เดิมแน่นอน สวยๆน็อตไม่ขยับ นะคะ เอฟ ซี น้องจ๋านอนดูอยู่นะคะ สนใจอยากได้รถสเปคนี้แล้วก็แบรนด์นี้ แล้วก็เป็นสาวก D-Max นะคะ ได้แคลรี่บอยเอาไปต่อยอดธุรกิจต่อได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เกียร์ Auto ขับสะดวกสบายด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆ สวยๆ ไม่ช้ำนะคะ ได้จอเนด้วยนะคะ มีระบบนะคะ ปรับไฟนะคะ ปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ขนาดรถยังไม่ได้สปานะคะท่านผู้ชมก็ยังสภาพสวยๆเลยนะคะอ่า เอฟ ซี คนไหนที่ชื่นชอบที่รอคอยนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องจ๋าโดยการโทรเข้ามาถามหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะคะ น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจในการรีวิวรถนะคะ เข้าใหม่นะคะ ทุกวันให้ดูเลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ น้องจ๋าอยู่นี่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ สะดวกมาวันไหนเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีแนะนำทุกๆคันให้ดู ยินดีให้ข้อเสนอดีๆเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์หรือใครจะซื้อสดนะคะคันนี้นะคะ เข้ามาถามน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้เลย หรือใครไม่ได้โทรมาก็บอกว่ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าออกมาต้อนรับนะคะ ด้วยตัวของน้องจ๊ะจ๋าเอง เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ทำไมไม่น้อยจังเลยคันนี้นะคะ